Z ที วี
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้ผมมากับ All New Isuzu X-Series คันนี้นะครับ กับ Z Travel ท่องเที่ยวและเรียนรู้เส้นทางอย่างประหยัดกับ Isuzu ครับ วันนี้จะพามาเที่ยวที่ชลบุรีบนเกาะสีชังครับ เราจะไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะฮะก็คือศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่นั่นเองครับ จะเป็นยังไงตามมาเลยครับ คุณผู้ชมครับ ถ้าหากว่าเราจะไปเกาะสีชังเราต้องมาเริ่มต้นมาขึ้นเรือที่นี่แหละฮะเกาะลอยครับ เดี๋ยวจะมีเรือคอยรับส่งบริการอยู่นะครับ นั่งเรือข้ามฟากไปปุ๊บก็จะถึงเกาะสีชัง ไปดูบรรยากาศความสวยงามบนเกาะครับ คุณผู้ชมครับที่นี่คือศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่นะครับคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของเกาะสีชังครับนักท่องเที่ยวหรือว่าใครที่มาเที่ยวเกาะสีชังก็ต้องมาสักการะบูชาด้วยนะครับ คุณผู้ชมครับในการสักการะบูชาองค์เจ้าพ่อเขาใหญ่นะครับก็ต้องใช้ธูปยี่สิบห้าดอกรวมถึงน้ำมันตะเกียงอีกหนึ่งชุดครับ เวลาจะไหว้นะครับก็จะมีธูปทั้งหมด ยี่สิบห้า ดอกนะครับเราก็จะไหว้จุดทีละสามดอกสามดอกนะครับไล่ไปที่เจ้าแม่ทับทิมสามดอกเจ้าพ่อเขาใหญ่สามดอกนะครับแล้วก็ด้านซ้ายเป็นเจ้าพ่อภูผาก็สามดอกเช่นกันครับ พอมาด้านนอกนะครับจุดที่สี่แล้วก็ที่ห้าอย่างละหนึ่งดอกครับ ส่วนด้านนอกตรงนี้นะฮะเป็นการไหว้ฟ้าดินครับผมอีกห้าดอกฮะ ส่วนบริเวณด้านในนะครับมีเจ้าพ่อเฮงเจียแม่ย่าและปู่ฤาษีนะครับปักอย่างละสามดอกครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับเป็นการเติมน้ำมันตะเกียงแล้วก็ปิดทองที่หลวงพ่อเขาใหญ่ก็เป็นอันเสร็จสิ้นครับ พอเดินขึ้นมาด้านบนนะฮะถึงแม้ว่าจะสูงเหนื่อยแค่ไหนแต่เราหันไปดูวิวข้างบนนี้อีกทีหนึ่งโอ้โหหายเหนื่อยเลยครับวิวนี่สวยงามมากๆครับเห็นบรรยากาศบ้านเรือนด้านล่างแล้วก็มุมมองทะเลภูเขาสลับกับท้องฟ้าสวยจริงๆฮะ ถ้าคุณผู้ชมนะครับแวะมาเที่ยวที่เกาะสีชังก็อย่าลืมแวะมาไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของเกาะสีชังด้วยนะครับวันนี้หมดเวลาแล้วกับ Z Travel ท่องเที่ยวและเรียนรู้เส้นทางอย่างประหยัดกับอีซูซุต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย All-New Isuzu Mu X เหนือทุกความเชื่อ เหนือทุกความสำเร็จ